ครับ
วันหน้าถ้าเกิดมันดีเดี๋ยวผมจะซื้อเอง
แล้ววันนี้
ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนเลย
โอ้ยบอกปอบเฮ้ยบ่ซื้อมาขอซิมฟรีมาเดี๋ยว ส้มจะส้ม
ครับครับถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายส้มเลย
ถ่าย
ถ่ายส้มเลย
insert เก็บไว้
ดีมาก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 ทุกฝ่าย
เรียบร้อยครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
วันนี้เราจะมาเปิดรายการทำอาหารกันนะ
ครับโอเคครับเอางั้นเอาเป็นผมขอซีนแรกก่อนแล้วกันฮะอ้าวภูมิกับ ทำไมไม่ปอกเปลือกส้มก่อนแล้ว
เป็นผม
ฮะ
เพลิน
แปลกผมเก็บภาพหน่อยแล้วกันฮะ
เก็บภาพได้เลย
เพิ่งเคยเห็นฮะคนกินส้มทั้งเปลือกพร้อม
เรียกพิธีกรมาเลยดีกว่า
พี่ตั๊กสวัสดีจ้า
เอาเลยเหรอคะ
พี่ตั๊กสวัสดีครับ
มีเวลาแป๊บเดียวนะบ่าย 3ต้องเสร็จนะ
คุณตั๊กครับสบายๆนะครับผม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูหน้านักแสดงหน่อยเร็วหน้ามัน
ทอดค่ะ
เดี๋ยวก่อนแป้งเท่าไหร่เนี่ย 2,500 อัพนะถึงจะใช้
อ๋อ นี่รุ่นนี้ดีค่ะหนูก็ใช้
ไม่เอาอ่ะขอเปลี่ยนใจดีกว่า
มาโอเคโอเค
พร้อม
ฝ่ายพร้อมมา
ขอเงียบนะครับเอา slate
โอเค
slate มา
slate มา ดี โอเค slate มาดีมาก
อะไรนะพวกเรา บ้าปะเนี่ย
เดี๋ยว กูไม่ใครเดี๋ยวก่อน
กูต้องทักกูต้องเตือนกันนะฮะ ไม่งั้นพุ่มกลับไปนู่นงานก็ไม่เสร็จสักที
โอเค
พร้อมครับกล้องพร้อมเซตครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยน้องกั้นคนเลยดิมอไซค์มาแข่งกันแถวเนี้ย
มอเตอร์ไซค์นะ
เฮ้ยทีมงานดูแลหน่อย พร้อมครับเซตครับ อะไรนักหนาเนี่ยภูมิกับมันมาคันเดียวเข้าซอยไปแล้วพร้อมกล้อง set action
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่คือรายการ
ได้หน่อย
อะไร
ได้หน่อยครับ
คนดูอย่างเงี้ยดูปั๊บเปลี่ยนช่องเหนียวนะ
ไปแล้วไปแล้วไม่เอา
เดี๋ยวก่อน คุณต้องมีจิตวิญญาณ
วิญญาณอะไรคะ
อะไรฮะ
วิญญาณอะไรคะ
วิญญาณของการเป็นพิธีกรครับผม ลองดู
ลองดู
โอเค
action
ท่านผู้ชมครับผมสวัสดีครับผมโอ้โห โอ้โห นี่คือรายการสบายโอ้โหเอาเลยเอาเลย
ก่อนนะถ้าขนาดนี้เอาลงก่อนค่ะ
พร้อมไหมครับพี่ตั๊ก
เลยค่ะ
ผู้กำกับพร้อมครับ
action
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการครัวคุณ โอ้โหเปลี่ยนชื่อดีกว่าครัวคุณตั๊กนี่ชื่อมันคุ้นยังไงไม่รู้ไม่เอาไม่เอาชื่อนี้เอางี้ อร่อยข้างฟุตบาท
ผู้กำกับครับ
เฮ้ยผมชอบว่ะเฮ้ย feel มันได้เลย
เอาชื่อนี้เลยพี่ตั๊กครับผู้กำกับชอบครับ
ชื่อนี้นะ
ซื้อครับซื้อครับนะครับ
เอาเลยนะเอาตามนี้นะเพราะเดี๋ยวไม่ทันแล้วค่ะผู้กำกับ
ครับเซตครับ action
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่คือรายการอร่อยข้างฟุตบาทนะคะคุณผู้ชมก็จะได้พบกับเชฟมากหน้าหลายตาที่จะนำเสนอตรงนี้เชฟรออยู่ตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะเชฟทำอะไรคะ
ดีครับดีครับพี่ ไปแล้วครับ
กำลังจัดของอยู่ครับ
อ๋อและนี่คือเชฟที่จะมานำเสนอเรื่องราวอาหารในวันนี้เชฟ มีประสบการณ์มานานกี่ปีแล้วคะ
ไม่มีเลยครับ
อ้าวแล้วไม่เคยทำอาหารเหรอคะ
ไม่เคยครับ
แล้วตกลงเป็นเชฟได้ไงคะ
อ๋อเป็นขี้ข้าครับ
อ้าวผู้กำกับคะคัดก่อน
คัด
เอาคัดคุณเป็นใครครับเนี่ย
อ๋อเป็นคนใช้เขาครับ
ก็ไปตามเชฟจริงๆมาสิครับผม
เอาแล้วเชฟตัวจริงอยู่ไหนอะ
เร่งเลยเร่งเลย
ดูสิเนี่ย
เก็บเบื้องหลังเลยนะครับผม
ตายแล้วบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วปล่อยให้ฉันรอในรถกี่ชั่วโมงฮะให้ฉันรอในรถไม่ว่าทำไมไม่เปิดแอร์ให้ฉันในรถเนี่ย
อ้าวพูดไม่คิด
ทำไม
ถ้าเปิดแอร์ในรถเนี่ย สิ้นเดือนจะจ่ายค่าไฟไม่ไหวนะ